สบายดีทุกคนวันนี้เฮากะซีลงไปอันเสนะไปเฮ็ดอันโคยูเซ สาวสั้นมาสูน
สบายดีทุกคน
<laughs> หลังจากวิจบการแล้วกัน
การเลิกเงาหน่อย
<laughs> สะทองผมไปกะ มีคนโลกได้ อะไร มีคนลงเซอยู่เด้
ลายเยอะมาก จากบ้านนคร
จานเท่าไหร่ จานเท่าไหร่
เอ๊ะไม่เฮาเขาผู้เฮา เขาผู้บ่าวผู้เฮาตัวเยอะตัวบายจื้อ
มีพออยู่เลย จอดบ่เนี่ย สำนันนั่งบ่
สามคน เขาเอามือเฮือนเขากูเบิ่ง
อะไรล่ะ ยังไม่มีคนเลย แม่เขาไปเฮ็ดไหม
เอามือมา
เอากลับมาก่อนนะทุกคนเพราะว่ามีคนอยู่เสเลย นั่งทางอะเฮิงเติบละ ไม่มีคนมานี่ เอาก็สิเมื่อไป ตัดผักคะก่อน แล้วสิไปหาผักคะกันจะมาจะหาของโสดค่อย ค่อยกับมาเอาเครื่องอยู่เฮินแล้วเอามาเอากระตานี่คอยสิไปหาพระคะก่อนสหาเพิ่นโซนแล้วคอยสิลงไปโซนสหาก่อนนำบัดนี้ ตอนนี้เอามาอยู่ <coughs> อยู่เฮินสหาละถ้าสหาหาเครื่องก่อน พออยู่ จิลาเฮินสหานี่ เออสหาครับนะ ไปทางเลิกนะ
โอ้ยบ่ ทางนี้ก็ได้
อ๋อ อืม
ทางจอมหานมันไกลโพด
ไปได้บ่ทางนั้น
ได้ หรือไปทางจอมหานเอาบ่
แม่มันยะ แม่มันยะนะ
ยันขึ้นโหยไปได้มัน
อืม
สัตว์
โอ้ยบ่สั่นนึง
ขับรถนะแล้วเก้านะคันได้จับเสื้อรถแล้วเส้นเท่าๆซะเลยจะลิง เดี๋ยวนี้นะบ่
อืม
ขนาดแบบไปจี้น้ำเดียวนี่ก็ยัง ไม่ได้คือเดียว เออ พูดไปไหวแล้ว โหควายเพิ่น มีหกแอดว่า
เฮาก็มาหาหน่อไม้ก่อน ไปเบิ่งหน่อไม้นะ มาหาหน้าเขา มันเมเท่าเขาสหา หายเพิ่นนี่ อ่ะถือไหม น่ะ หายเพิ่นนี่นะ หายเพิ่นนี่ หายไหมมั้ง แหนงน้อยๆนะ
ไม่ได้หาหน่อไม้เจาะซ้ายก็ถึง
อะไรล่ะไม่ได้หาหน่อไม้แต่หึงละ
มึงว่าพ่อแม่มึงก็บอกว่า
บอกละ เขาเอาก็ไปหึง
ที่ไปเห็น
เขาพูดไปเฮ้ยเออกูจะไปเยอะไป
เขายังไม่ไปว่าเขาก็ยัง ไปคนพันแน่นี่เฮ้ยหลายนั่นหมดเขาถ่ายหลายแล้วก็
เห็นมาฮะ
ส่งระหัวใหญ่เนาะ
แม่นปะ
นี่
เหม็นบ่
นี่
คิดว่าหน่อไม้เด้
หัวใหญ่นี่แหละมึง
เจอ
มิ่นอันนั้นนั่นเด้เขาเฮ็ดต้มหวานนั่นดิ
อืม ปูบ่นะ
โม เขาไม่ได้อันนั้นมันค่ะ ไปเอาไป
ยังมาหาพระเลาะอยู่แถวสูง
เขาไปโผล่ที่ไหน
ก็ เห็นป่าพระคะล่ะ เออเขาเอาละหะเอ้ย อืม เขาตัดเอาแล้ว อ้าย
นี่บน ดำเนี่ยดำเลย
หากระโปงนั่นแหละ ผู้อยู่พระผู้ นี่น้อยนึง หอมดิ เอาหยอดน้ำก่อน เอาเบิ่งด้วยพระคะ
ได้แค่เดียวนี่คน
อืม อืมได้แค่นี้กันเต๊กค่ะ
ไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
หมูแกงก็ได้ไปซดน้ำมันเลย
อัน แกง แกงอันนั้นเด้ พอแล้วเฮ้อมาเด้อมาเด้อป้องเลย
เออป้องกินไม่ได้
อืม
เขาว่ากินได้แซ่เกลือเขาว่า ไม่กล้ากินได้พี่จัง
งานเนาะ
หน่อไม้ไฟเลิมเนาะ
หน่อไม้อันหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเนาะ กับอันเนาะอันเอ้ยอะไรวะผักคะ มันเขาเอาแล้ว
เขาเอาแล้วก็
อืม
ย้ายเอาน้ำมาดิ
อะไรล่ะ เยอะน้ำ
ให้เราไปแม่นั้นเลย
เฮ้ย มีอยู่ นี่ ผักคะ
เออ ตะวันเข้าวันเกิด
กูกูเกอเกอเกอก็หูกู
เยอะไปเลย เดี๋ยว
เอาไม่ได้
ตัดเอาลง
นี่ผักคะ นี่
ตั้งใจก็ซ้ำละ ซ้ำตั้งละซ้ำนี้
ซื้อหน่อไม้ซื้อแกงหน่อไม้ได้เนาะ ผักคะนี่ นะ ปลาจะมาโหดนะ ซุกแดงๆอยู่ เวียแดงอิ่มซุกดำๆอยู่ บอกเอาซะ มาโหดฮะเอามาเฮิรนน้อง จะหาก็เอาบ่ เอามาเฮิรนน้อง เอาก็เมิก
มาจึง
เอาก็เมิกก่อนนะมัน มาอันเอ้ย
มันไม่ได้
ปะคะกับบิได้ซ้ำกับอันหน่อไม้
เนาะไม่มี
มันมีมิ่งเขาเอาก่อน
คือแห้งแล้งวิ
ฝนไม่ตกเลยเนาะเขาฝนตกเสือป่องแล้วฮัน
เป็น ตกกระหงละไม่เอา
อะไรล่ะ
เขาหาให้ข่าวกับไม่มีหอนมัน
<laughs>
มือแบบนี้
เฮาก็เมื่อนะมันนี่เยอะน้ำละ นั่งพักอยู่นี่เหิงเติบเนาะเฮาไม่ได้เอาน้ำมาซ้ำ
มันเดือดเป็นเซิร์น ลืมมือ ไม่ได้กินน้ำแห้ง
นั่นแหละเว้าพื้นนะ
เรื่องสบานเท่านั้นมากเลย
เออ ในนี้แหละกันว่าเรื่องว่าพื้นนะ
เอาเลย เพื่อกระเจไม่ได้สมู
เฮามาฮอดเถิดแล้วทุกคนเอ้ย ปาเด้ฮ้อนก็ฮ้อน ปานนี้เสอะ